สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ PB CACTUS Channel นะคะ วันนี้นะคะปาก็จะมาจริงๆมันเคยเคยทำไว้แล้วหลายคลิปนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ปาก็จะมา graft เจ้าคาปุสเมดูซ่านะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามีวิธีการ graft อย่างไรนะคะ วัสดุที่ต้องเตรียมอันนี้คือวิธีการ graft ในแบบของปานะคะ ก็คือมีเจ้าคาปุสนะคะ อันนี้ปาจะเลือกไซส์ใหญ่เลยนะคะ เพราะว่ากิ่งเขาจะอ้วนทำให้เราผ่าแล้วก็ graft ง่ายนะคะ สองก็คือ ถุงมือนะคะ อันเนี้ยแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไร มีทั้ง แบบแบบมีแป้งแบบไม่มีแป้งอะไรเงี้ย แล้วแต่คนชอบแต่ว่าปกติปาจะใช้แบบไนโตรเจน เพราะว่าปาไม่ชอบแป้งนะคะ เพราะว่ามันจะขาวๆมืออย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะขาดง่าย เพราะฉะนั้นเวลาเรา graft เนี่ย มันมีโอกาสที่ถุงมือเราเนี่ยมันจะเกี่ยวกับหนามได้ เราก็เลยใช้แบบสีขาวแบบยางนะคะ เพราะว่ามันจะเหนียวกว่าค่ะ สามก็คือ ปาจะ graft นะคะกับโอ้ยอันนี้นะคะนะคะ หรือว่าเล็บเหี่ยวนั่นเองนะคะ ก็เตรียมไว้นะคะ อันนี้จริงๆมันใหญ่ไปนิดนึงอะแต่ว่าจริงๆเราจะ graft ตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะขายช่วงสวนหลวงรเก้าก็คือเดือนธันวาค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็เลย เอ่อต้องรอ graft แล้วก็ไว้ขายเดือนธันวา แต่ว่า เอ่อตัวเล็บเหี่ยวเราใหญ่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร graft ได้เหมือนกันนะคะ แล้วอย่างต่อมานะคะก็คือปาจะใช้เป็นโฟมนะคะ นี่นะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ โฟมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าใช้ตอนกระบวนการไหน อันนี้คือเคยใช้แล้วแล้วก็เก็บมาใช้ได้อีกนะคะ แล้วก็ มีดนะคะ แล้วแต่คนถนัดนะคะ ว่าจะใช้มีด มีดคัตเตอร์ มีดแหลมๆ มีดแกะสลักอะไรเงี้ย แล้วแต่คนถนัดแต่ปาจะถนัดใช้มีดคัตเตอร์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหนังยางค่ะ และหนังยางเนี้ยคือใครจะใช้เป็นวงเล็กวงใหญ่ คือแล้วแต่เลยแต่ว่าปาจะถนัดใช้วงเล็ก มากกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมเจ้าต้นแม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าต้นแม่พันธุ์หนึ่งต้นเนี้ยปาเตรียมไว้ประมาณ สามร้อยไม่รู้ว่าจะกราฟ ต้องใช้อย่างนี้กี่ต้นนะคะ เราก็จริงๆมันใช้ได้ทุกกิ่งเลยนะคะ เราก็ทำการตัดนะคะ ได้มาหนึ่งกิ่งประมาณอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะทำการหั่นเขาเป็นปล้องๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะคะ หั่นเอาส่วน อันนี้จริงๆก็ใช้ได้นะ แต่เล็กไปปาก็จะไม่ค่อยใช้นะคะ เนี่ยประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ท่อนประมาณ เนี่ย หนึ่งนิ้วนะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้มาแล้วนะคะ แล้วเราก็ พักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็หยิบต้นไม้ของเรามาค่ะ ที่เราจะกราฟนะคะ เฟโลนะคะ เราทำการใครจะหั่นหนามออกหรือว่าไม่หั่นอย่างเงี้ย แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ เราทำการผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งออกมานะคะ ส่วนหัวเนี้ยเราทิ้งให้แห้งนะคะ แล้วก็เอาไปปลูกใหม่ได้เหมือนกันนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำส่วนที่เราตัดมาเมื่อกี้นะคะ ผ่าครึ่งค่ะ ผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวนี้แปะลงไป วิธีแปะนะคะ อันนี้จริงๆเราจะแปะอันเดียวหรือสองอันก็ได้นะคะ เห็นวงกลมๆตรงกลางไหมคะ อันนี้เราก็แปะไปเลย แต่ปาจะแปะสองอันนะคะ แปะแบบนี้ลงไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้โฟมเนี่ยนะคะ วางไว้ข้างบนเขาค่ะ วางไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวปาซูมให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ ประมาณอย่างนี้ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ หนังยางค่ะ ปาจะรัดแบบ สองยางวงเล็กนะคะ สองเส้นนะคะ จับเล็งให้ตรงนะคะ นี่นะคะ รัดลงไปแล้วเราก็ดูเล็งให้เขาตรงกันนะคะ เห็นไหม ให้เขาชิดๆกันนะคะ รัดลงไป อันนี้คือข้อ อันเนี้ยกระถางอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันมี มันมีเหมือนข้อยึกๆอะให้เราแบบเหมือนหลังยางให้มันล็อกพอดีอะมันก็เลยแบบว่ารัดง่ายอะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นรูปบวบ แค่นี้เลยค่ะ ง่ายมากๆค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว หนึ่งอันนะคะ ซึ่ง ซึ่งที่เราตัดมาหนึ่งเส้นอย่างเงี้ย มันจะทำได้แบบ เยอะมากอะค่ะ ห้าหกกระถาง ถ้าหั่นเล็กๆนะ บางคนหั่นเล็กๆอะได้เป็นสิบเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการขยายพันธุ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ง่ายๆแล้วก็ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะว่าเราจะใช้แต่ตัวเฟโลเล็บเหี่ยวเป็นฐานอย่างเดียวนะคะ ตัวอื่นเราก็สามารถใช้เป็นฐานได้เหมือนกัน เช่น เอ่อ ที่เคยเห็นเขาใช้กันก็จะมีเมโลนะคะ มีอิชินอปซิส มียิมโนก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่ใช้ตัวเนี้ยกับเมโลอ่ะ จริงๆอ่ะเมโลอ่ะก็จะดีนะ เพราะว่าเมโลอ่ะจะไม่ค่อยแตกหน่อ เราจะไม่ต้องแบบ มานั่งตัดหน่อ แต่ถ้าเราตัดหนามตรงนี้ออกอะค่ะ เราสามารถเลาะหนามออกได้นะแบบนี้ค่ะ ถ้าเราเลาะหนามเขาออกเนี่ย เราก็ไม่ต้องนั่งตัดหน่อเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะเสียเวลาที่เราจะต้องมานั่งเลาะหนามอีกนะคะ แล้วแต่ใครถนัดนะคะ จะมันจะมาเลาะออกตอนรอนหลังก็ได้ หรือว่าจะเลาะออกเลยก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ปาจะไม่ค่อยเลาะนะคะ ก็จะเลาะออกตอนที่เปลี่ยนกระถางทีเดียวเลยค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ มาต่อนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะที่ปากราฟนะคะ ว่าหนึ่งต้น ปาจะกราฟได้กี่กระถางนะคะ ก็อันเนี้ยปาก็ตัดไปหลายกิ่งพอสมควรนะคะ แต่ว่าปาไม่ได้ตัดหมดนะ อันนี้ปาก็จะเหลือไว้ ห้าหก เส้นนะคะ เพื่อให้เขาแบบได้โตต่อไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะจะสามารถตัดตัดบททั้งต้นเลยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าปาถือว่าแบบถ้าสมมติว่าเราตัดทั้งต้นแล้วแม่ตายไปเนี่ยปาก็ไม่ได้เสียดาย เพราะว่าเราก็ได้ลูกนะคะ ก็คือที่เรากราฟมาได้นะคะ ครั้งนี้นะคะหนึ่งต้นอันนี้ที่ปาหั่นไปประมาณสิบกว่าเส้นนะคะ เกือบยี่สิบเส้นนะคะ ปาทำได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยต้นนะคะ นี่สองถาด เดี๋ยวปาให้ดูค่ะ นี่ สองถาดนะคะหนึ่งร้อยต้น นี่นะคะ ก็หนึ่งร้อยต้นนี้นะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งรดน้ำปาจะยังไม่รดน้ำนะคะ ก็คือ พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยปาก็จะเอาไว้แดดได้เลยนะคะ คือในโรงเรือนปกติได้เลย แต่ว่าปายังไม่รดน้ำผ่านไปสักประมาณ สี่ห้า วันนะคะ ปาถึงจะเริ่มรดนะคะ แล้วก็ประมาณสักเจ็ดวันถึงสิบวันอะไรเงี้ยปาจะค่อยๆตัดยางออกนะคะ เอ่อถ้าอันไหนไม่ติดก็คัดออก อันไหนติดก็เดี๋ยวรอเขาแตกหน่อต่อไปนะคะ ก็คือจริงๆถ้าอันไหนไม่ติดอ่ะก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันใช้นิดเดียวแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ติดกว่าเยอะอยู่แล้วนะคะ ส่วนวิธีการกราฟเนี่ย วิธีการใช้โฟมหรือว่าหนังยางเงี้ยมันเป็นแค่ทางเลือกนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้วัสดุอย่างอื่นได้ เช่นสกอตเทปนะคะ หรือว่าด้ายหรือว่า เอ่อวัสดุตรงโฟมเงี้ยเราจะไม่ใช้เลยก็ได้นะคะ เราจะใช้ที่ปาเคยลองนะ คือมีฝาน้ำอัดลมนะคะ แล้วก็ติดไปเลย แล้วก็ใช้โฟมนะคะ ก็ใครว่าดีนะ ปาก็จะลองหมดเลยว่าอันไหนแบบถูกกับเรามากสุด แต่อันที่ปาลองแล้วมันรอดเยอะสุดก็คือเป็นโฟมอะค่ะ มันเหมือนมันไม่อาบน้ำแล้วก็มันชิ้นเล็กด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะกับการกราฟคาปุสเมดูซ่านะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เอ่อ ถ้าสมมติว่าอันไหนที่เป็นแบบ ถ้าไปลองทำได้ก็ไปลองทำนะคะ มันจะเป็นการเพิ่มปริมาณของต้นไม้เราอีกชนิดหนึ่ง แล้วก็ขั้นตอนการทำอ่ะมันไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มจำนวนได้เยอะด้วยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม PB CACTUS Channel ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ